ท่านกลับบ้านไปรับกำลังใจมาสู้งานกันต่อนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังคงต้องสู้กันต่อคือเรื่องฝุ่นค่ะ หลายพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ไปพร้อมๆกับฝุ่น ปกติแล้วช่วงสงกรานต์ภาคเหนือนี่จะมีฝนจากพายุฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าปีนี้ฝนไม่ได้มาตามนัดค่ะ ก็เลยทำให้ค่าฝุ่นยังคงเกินมาตรฐานอยู่ในหลายพื้นที่ของภาคเหนือ สาดน้ำไปด้วยพร้อมๆกับรับฝุ่น PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ วันนี้ค่ะชวนคุยกันถึงหนึ่งในสาเหตุใหญ่ของฝุ่นทางภาคเหนือค่ะ นั่นคือเรื่องฝุ่นควันข้ามพรมแดนนะคะโดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเมษายนก็คือช่วงนี้ของทุกปี จะเป็นช่วงฤดูฝุ่นของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีปริมาณฝุ่นสะสมจำนวนมากเรียกว่าพีคเป็นสีแดงสีม่วงเลยนะคะ มีการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฝุ่นผ่านทางออนไลน์ค่ะ เราค้นหาข้อมูลผ่านทาง Google นะคะคุณผู้ชมและพบว่าตลอดช่วง 30 วันย้อนหลังตั้งแต่มีนาคม ยาวมาจนถึงเมษายนเวลานี้ มีการค้นหาคำเกี่ยวกับฝุ่นในภาคเหนือจำนวนมากค่ะ และอันดับหนึ่งค้นหาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย รองลงมาคือเชียงใหม่ พะเยา น่าน และลำปางด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะค้นหาคำว่าหมอกปนควัน บางท่านค้นหาคำว่าฝุ่นแดงเลยค่ะ มีการค้นหาคำว่าค่าฝุ่น PM 2.5 วันนี้คำค้นหาว่ามะเร็งปอดด้วยนะคะ เครื่องวัดฝุ่นหลายท่านก็ค้นหากันหน้ากาก N95 อันนี้ค้นหากันเยอะเพราะว่าเป็นมาตรการป้องกันเฉพาะหน้าที่เราพอจะทำกันเองได้ รวมไปถึงหลายท่านค้นหาคำว่าค่าฝุ่นวันนี้ค่ะ สะท้อนถึงความกังวลใจของคนในพื้นที่ และความพยายามในการดูแลกันเองนะคะ ในสถานการณ์ที่คุณภาพอากาศยังอยู่ในระดับที่วิกฤตค่าฝุ่นยังคงเกินมาตรฐานติดต่อหลายวันต่อเนื่องกันค่ะ ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ ปลายเดือนมีนาคมค่าฝุ่น PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นปริมาณค่าฝุ่นที่น่ากังวลนะคะ มีบางวันพุ่งทะลุ 530 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศมีผลต่อสุขภาพเลยค่ะ ในกลุ่ม #ชุมชนคนแม่สายเขามีการเคลื่อนไหวพูดคุยกันเรื่องนี้ผ่านทางกลุ่ม มีทั้งการแชร์วิธีการป้องกันตัวเองเบื้องต้นเตือนค่าฝุ่นรายวันกันด้วยนะคะ นี่เป็นหน้าที่ที่ประชาชนเตือนกันเองแล้วหรือนี่เป็นเรื่องที่ต้องตั้งข้อสังเกตค่ะ รวมไปถึงในกลุ่มนี้มีการพูดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเด็กผู้สูงอายุคนป่วย รวมไปถึงถามถึงมาตรการของรัฐในระดับพื้นที่ค่ะ
การแจ้งให้ชาวบ้านนะครับรับรู้ถึงความรุนแรงของ ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะมีระบบแจ้งเตือนแล้วตอนนี้เรามีแค่ระบบมอนิเตอร์นะก็คือระบบที่เราสามารถกดดูได้ในเว็บไซต์ก็ตามว่าค่าฝุ่นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแต่เราไม่มีระบบ alert การแจ้งเตือนไปถึงประชาชนไม่ว่าจะเด้งในแอปหรือแม้แต่ระบบเสียงตามสายในหมู่บ้านก็ตามนะในช่วงเวลาที่มีฝุ่นควันที่หนาแน่นเนี่ยเรายังเห็นเด็กที่ออกมาวิ่งเล่น ยังเห็นผู้สูงอายุเดินไปเดินมาในหมู่บ้านในขณะที่ค่าฝุ่นของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300กว่า